กราบสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เราอยู่ที่เกมตำนานแห่งเพอร์ซีอุสกันนะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะวันนี้ bet 500 บาทขอเริ่ม bet 30ไปกันเลย มาดอกนี้โอ้โหจัดไปดาบมา โหลมาจัดไปคูณ3ขึ้นไปอีก Q มาคูณเข้าไปนั่นแหละ27 บาท A มาจัดไป12 บาทก็ยังดี โอ้โห300นอนเนาะ โหลมาจัดไป มา A มาต่อเลย81 บาทจัดไปเด้ คลิปนี้นะสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามแต่อย่างใดนะจ๊ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18 ปีรบกวนให้ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ช่วยแนะนำด้วยนะ อย่าไปปาเบตไปต่อทุกคนลุยไม่มาวะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย อย่าไปอย่าไป เอมาจัดไปคูณ5ขึ้นไปดิ นั่นแหละ10 บาทเนาะเนาะโอ้โห อ่ะมาคิวมาคูณ5ขึ้นไป7 บาทเนาะเนาะ เอมาสวย เจมานั่นแหละเอา120ไปเลยจ้ะ มาโหลมาเอมาสวยงาม คิวมา มาคิวมาคูณ4ขึ้นไปเลย โอ้ย เจมาจัดไป มาคิวมา เอมาสวยงาม โดมาดิ นั่นแหละคูณ9ขึ้นไปต่อไหมต่อมาเจจัดไป110มาอีกคูณ12 90 บาทสวยโอ้โหดาบมาจัดไป 1,400 คิวมาต่อ700โอ้โหแจ๋วมาอีกนั่นแหละ300เนาะ เก็บก้อนโตไปก่อนเลยนะจ๊ะ ซุปเข้าไหม มา 2,700 สวยๆ อ่ะ ยาวไป หน้ากากมา ไม่เข้าทุกคน อ่ะยาวไปนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆจะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆที่เราลงเล่นเนาะ ใครมีเทคนิคดีๆมีเคล็ดลับดีๆก็คอมเมนต์แนะนำเราบ้างนะจ๊ะ มาเคมาจัดไป900แล้วโอ้โหแตก 8,000 ทุกคน เย็ดเคโอเค เดี๋ยวเก็บก้อนโตตรงนี้แล้วก็ขอจบเกมเลยแล้วกันนะจ๊ะ ยังไงเจอกันเกมใหม่นะทุกคนนะวันนี้แตกหน่อๆไปหมื่นเนาะ โอเคเจอกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย